สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่ลงนะไม่ลงนะยังไงยังไงขอทางเดิน
ไปไปไป ไม่มุงค่ะไม่มุง
อย่ามุงนะครับอย่ามุงนะครับ
ทักทายเพื่อนที่เจอที่มองเห็นไหมค่ะ
เดินมาครับ
เดี๋ยวค่ะเอามังนี่มาฝาก ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วรอบนิดนึงค่ะขอถ่ายรูปขอเดินหน่อยนะคะ เบนเขาเรียกหน่อย
เอ้ย
พี่เป๊กขอถ่ายรูปคู่หน่อยค่ะ
พี่ขอทางเดินหน่อยได้ไหมคะขอทางเดินหน่อยชอบมากเลยนะ
ถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมคะ
เดินหน่อยได้ไหมคะ
พี่เป๊กขอลายเซ็นหน่อยค่ะอันนี้ค่ะถือนี้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
ถืออันนี้หน่อย
ให้เหรอ
ป่าป่าป่า
ขอบคุณครับไปเจอกันที่เซ็นทรัลใช่ไหม
พี่เป๊กขอรูปหนึ่งหนูตามมาจากอุบลเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอโทษพี่เป๊ก
ขอโทษค่ะ
ไปเจอกันที่งานนะ งานที่เซ็นทรัลเหรอพี่ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับ ไปเจอกันนะ โอ้น้ำนี่
อร่อยมากอย่าลืมไลค์
โอเค บ๊ายบายเจอที่เซ็นทรัล
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าดันค่ะ
ครับตอนนี้แฟนคลับฝากมาให้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ เอ้ย
เอาไป
เจอกันที่เซ็นทรัล
ได้ไหม
บาย โอแอร์ โอแอร์ลดหน่อยพี่
หนาวไหมครับ
สวัสดีครับ ระวังรถนะครับ ไปก่อนนะ ไปแล้วนะไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับ เย้เจอกันที่เซ็นทรัลเลย เย้เย้ เฮ้เฮ้ถึงอุดรแล้วนะครับ หนาวหนาว
แอร์เย็น
แอร์เย็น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 
บนเครื่องก็แอร์หนาวมาก
นี่โหน้องเขาวาดรูปมาให้น่ารักจริงๆเลย
น้องคะ
ครับ
น้องหยุดไปนิดนึงนะ
อ๋อครับได้ครับ
เรายังไม่ได้ไปไหนกันเลยนะ
mission ของเราในวันนี้คือ 1. ทำงาน
2ทำบุญ
ทำบุญ
เมื่อวาน
เอาเงินที่ทุกคนให้มาไปทำบุญ
เยอะมากเลย
วันนี้กลับตอนกลางคืน ถ้างั้นแปลว่าเราก็จะมีเวลาที่จะไป ทานข้าว
เนาะ
ทานข้าว ริมน้ำโขง
ขนาดนั้นเลย
จิบ
อุดรเขาไม่มีน้ำโขงปะ
เขาติดกับลาว
มี
อยู่อุดรไม่มีนะครับนอกจากหนองคายครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาบอกว่าไปลาวแล้วมาลงอุดร
คือสนามบิน
ไอบอกแล้วไอเป็นคนลาว
แต่เขาก็ต้องมี river
มี river แต่ไม่ใช่น้ำโขง
เออเอาอันไหนก็ได้
ทานข้าวไหม
หิวมาก
ทานข้าวครับตอนนี้ทานข้าว อะไรแนะนำ รองเท้าเลอะเลย ดูความสวยงามของเมืองนะครับนี่ อูฮู นานมากเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้มา อุดรทำไมมันหนาวหนาว มันมาจากไหนวะ ปิดปิดไปเลย
อยากให้แววตา
ฉันเป็นคนอื่นอยากให้มองเธอด้วยใจที่ฟื้น อุดรธานี
อุดีธานอน
ไม่ใช่อุดรธานี ที่นี่วัดที่มีชื่อเสียงชื่อว่าวัดอะไรครับ
วัดโพที่สมพรครับ
วัดโพธิสมพรอยู่ในเขตตัวเมืองเลยไหมครับ
อยู่ในตัวเมืองเลยครับตัวนี้
เป็นวัดประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประจำจังหวัดก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ผม
พี่เราจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้าน
ที่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ค่อยว่าเดี๋ยวค่อยว่าก็ได้
ตัวคุณนิดอะไรทั้งนี้ อ๋อ ครับ
เอ๊ะแต่ว่าเงินทำบุญเรามีเท่าไหร่นะ
มีค่ะหมื่นตอนนี้ทั้งหมดประมาณ12,000
12,000หรือว่าเราเดี๋ยวเราไปหาพวก มีสถานอะไรไหมไปมอบ
เออสถานแบบพวกสถานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ให้กับ สถานเลี้ยงเด็กหรือคนชราหรืออะไรเงี้
มีอยู่ครับ
เอออะไรอย่างนั้นหรือคนชราก็ได้
ยครับแล้วก็จะสมทบไปด้วย
อันนี้มันจะอยู่ทางออกขอนแก่นครับตอนนี้
ไกลไหมพี่
ก็ออกจากตัวเมืองประมาณ เกือบ20 โลครับ10 กว่าโลครับ
คุณเอา เงินที่ PFC ให้มาใช่ไหม
ใช่เงินที่ได้มาเมื่อคืน
งั้นก็เอาไปให้คนชราแล้ว
ดีกว่าไหม
เพราะว่า PFC
อืม
เออ
ก็คนชราเยอะ
อุ้ย
ก็ไม่ใช่แค่
แม่น ม
PFC นะแม่นมก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
็ชร
แม่นมก็ฉลายาน
ยวเดี๋ยว เดี๋
า
หอยตูดยานนมยานตูดใหญ่นมยานตูดใหญ่นมหอยเบดานหูกิ้วกิ้ว
ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเพดานคืออะไร
เอาพี่นะในตัวเมืองไม่มีเหรอครับ
อืมแบบไหน
แบบไหนครับ
แบบที่เป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีเป็นมูลนิธิ ข้องสว่างนะครับ
ไกลไหมคะ
สว่าง
เป็น
เอาที่แบบว่าเราเดินทาง
ศพไม่มีญาตินี้
สว่าง
สะดวก
ก็อยู่ในตัวเมืองก็ได้ครับ
สว่าง เป็นยังไงครับ
ก็อยู่นอกเมืองก็มี
สว่างเป็นยังไงอะครับ
มันจะเป็น มูลนิธิแบบคล้ายๆว่าเก็บศพอย่างเงี้ยครับ แบบศพไม่มีญาติอย่างเงี้ยครับ
อ๋อศพไร้ญาติ
อ๋อก็ได้นะก็ได้
ประมาณนี้ครับ
ก็ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวตัดสินใจกันก่อนแล้วกัน
ทางเราที่เป็นศพไร้ญาติอยู่เราก็จะดีใจ
ทางเราก็จะไม่มีญาติเราก็จะได้มี
แล้วตอนนี้ก็หน้าเหมือนศพ
ทุกวันนี้ก็เหมือนศพอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ค่อยมีญาติเพราะเพื่อนเลิกคบเลย
เหมือนกันเลย เดี๋ยวจะไปกินแหนมเนืองดีกว่าเพราะว่าเราจะต้อง ลดเหนียงอย่างเร่งด่วน
แล้วแหนมเนืองมันลดเหรอ
ก็มันอย่างน้อยมันก็เป็นอาหารคลีน มีผัก มีผักไม่ต้องทอดมากอะไรเงี้ย
เนาะอยากกินส้มตำลาว
ลดเหนียงลดเหนียง เราขึ้นโชว์กี่โมงเนี่ยครับ นี่บ่ายโมง
อ่า
สามครึ่ง
บ่าย 3:30ครับ
เราถ้างั้นต้องทานง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปจัดเต็มมื้อเย็น
ไม่ใช่มีเวลา
มีไหม
3:30เสร็จกี่โมงอะ
ก็เสร็จประมาณ4:30
โหเวลาไม่ค่อยมีเลย ต้องมาถึง airport กี่โมงอะ
5:30
6:30
5:30
5:30ก็ไม่มีเวลาเลยแหละ
ประมาณ 6:30
ก็ไม่มีเวลาแล้วล่ะ
เช็คอินยังอะ
เช็คอินไหม
เช็คอินลงแล้วเอ้ย flight
ยัง
อ่ะค่อยว่ากันไป
อยากให้แววตาฉันเป็นคน ไม่อยากมองเธอ
รถเหนียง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  จัดแต่มื้อเย็นจะ <laughs> ลดเหนียง อุบลมาวันไหนอีกครับอุบลมาโอ้ยเดือนหน้าเลยครับ จัดเต็มมื้อเย็นลดเหนียง PFC ทั้งใจ โชว์ไปจัง ต้องทานข้าวก่อนครับยังไม่ได้ทานข้าวเลยแล้วเดี๋ยวกำลังจะรีบไปที่งานเลยครับจะหาอะไรทานง่ายๆ อรุณมณี โอเค ก็ มาเซฮายชาวอุบลแล้วก็ทุกคนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอาหารแซ่บ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อ
กินแกงไก่
แกงไก่
เก่งไก่
มา
มาเด้อละมากินแกงไก่ผสมความสุขปอมมาข้ามป้อมใส่น้ำจำประจำจำประจำ
ร้องเรื่องมั่วนี่ยกให้เลยอ่ะ
เด้อละมากินแกงไก่ หัวขี้ไข่หัวขี้ไก่สิ
หัวไก่เสร็จพอ
หัวขี้ไข่สิพามหัวขี้ไข่สิพอมมาข้ามป้อมใส่น้ำ หัวขี้ไข่สิพอมมาซ้ำป้อมใส่น้ำจำแต่จำจำแต่จำ
เขาให้ร้องเพลงภาษาอีสานไม่ใช่ภาษาเกาหลี
มาเด้อละมากินแกงไก่หัวไข่สิพร้อมกามพร้อมใส่น้ำจำประจำจำประจำแค่นี้แหละบาย